เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเชื่อมต่อขนส่ง Shopee Express เรทสาขาเข้ากับระบบ MyOrder ของเราในเวอร์ชันมือถือกันนะครับ การเชื่อมต่อแบบนี้นะครับจะเป็นสำหรับลูกค้าที่มีดีลราคาหรือว่ามีราคาของ Shopee Express อยู่แล้วนะครับ และต้องการที่จะเชื่อมต่อกับระบบ MyOrder นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าแอปของ MyOrder และไปที่เมนูโปรไฟล์ที่มุมล่างขวา หลังจากนั้นให้ไปที่ตั้งค่าร้านค้านะครับ ทุกคนจะเห็นคำว่าตั้งค่าขนส่ง Shopee Express ส่งกลับสาขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีขึ้นมาสามารถแจ้งแอดมินของ MyOrder ได้เลยนะครับ เราก็กดคำว่าตั้งค่าเข้าไปได้เลยนะครับ ในหน้านี้ให้เรานำ User ไอ ดี และ User Secret ของ Account Shopee Express ของเรามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ ก็คือให้เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ และเข้าระบบ Shopee Express Business ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาให้เราไปที่บัญชีผู้ใช้มุมซ้ายมือนะครับ และเลือกโปรไฟล์ของฉัน มันก็จะขึ้นรายละเอียดมาแบบนี้นะครับ ให้เรา Copy รหัสผู้ใช้งานและ Secret Key ไปใส่ได้เลยนะครับ ในหน้านี้ถ้าใครขึ้นไม่เหมือนกันหรือว่าเห็นข้อมูลไม่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ลองเข้าเบราว์เซอร์อื่น หรือว่าเข้าใน iPad และเข้าในคอมก็ได้นะครับ แล้วเราก็จดรหัสผู้ใช้งานกับ Secret Key มาก็ได้นะครับผมก็จะก๊อปมาวางนะครับ ก็มาวางได้เลย หลังจากนั้นให้กดบันทึกครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ มันก็ขึ้นว่าบันทึกสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่เบราว์เซอร์ที่เราล็อกอินไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะ แล้วเราไปที่รายการพัสดุนะครับ และเลือกติดตามพัสดุครับ ตรงนี้ผมยังไม่มีพัสดุขึ้นมาในระบบ Shopee เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างเลขพัสดุในระบบ My Order ดูนะทุกคน อ่ะ ผมจะเลือกพัสดุที่ผมต้องการนะครับ กดจัดการคำสั่งซื้อครับ สร้างเลขพัสดุ นี่ของผมเป็น Shopee Express เนาะที่เราสร้างมาเมื่อกี้ ปุ๊บ สร้างสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าเบราว์เซอร์นะครับ อ่ะ กด refresh หนึ่งทีครับ เห็นไหมครับ เลขพัสดุจะอัปเดตขึ้นให้เราในระบบของ Shopee Express ด้วยนั่นเองนะครับ มันลิงก์กันแล้วนั่นเองเนาะ สามารถกดดูรายละเอียดได้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อขนส่ง Shopee Express เข้ากับระบบ My Order นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีคำถามตรงไหนเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามแอดมินของ My Order ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว และเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ